โตโยต้าเตรียมเปิดตัวรุ่น Minor Change อีกหนึ่งรุ่นสำหรับ Toyota Fortuner รุ่น Leader G Plus เพิ่มรุ่นย่อยใหม่เพื่อกระตุ้นตลาดในช่วงปลายปีพร้อมกับ Hilux Generation ใหม่ปี 2026 นี้ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะสำหรับสาวกของโตโยต้านะหลังจากที่หลายคนนะก็เฝ้ารอคอยทั้งกระบะเจนใหม่รวมไปถึงรถ PPV อย่าง Fortuner นะครับในช่วงปลายปีนี้นะจะมีการปรับในส่วนของ Fortuner เพิ่มรุ่นย่อยอีกในรุ่น Leader G Plus นะครับเพื่อที่จะกระตุ้นตลาดณเวลานี้ ถือว่าโดนคู่แข่งทางค่ายจีนอย่างแทง300 แย่งส่วนแบ่งในตลาดไปค่อนข้างที่จะเยอะเลย สำหรับโตต้านะก็จะมีการเพิ่มรุ่นนี้นะต่อยอดจากรุ่น Leader G นะครับเพิ่มอุปกรณ์มีอะไรบ้างมาดูกัน เพิ่มในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้า กล้องมองรอบคัน รวมไปถึงการปรับในส่วนของขุมพลัง ไม่ได้เพิ่มแรงม้านะแต่เพิ่มในส่วนของการรับรองมาตรฐานให้ผ่าน Euro 5 เพิ่มระบบ DPF การเผาไหม้ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของเครื่องยนต์ยังเป็น 2.4 150 แรงม้า 400 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ รวมไปถึงในส่วนของดีไซน์ภายในนะครับก็ยังเป็นทรงเดิมนะ รับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะพวงมาลัยก็หุ้มหนังรวมไปถึงหัวเกียร์ ส่วนเบรกมือก็เป็นแบบคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แฟนๆโตโยต้าก็เรียกร้องให้กับโตโยต้ารุ่นใหม่นะครับปรับเปลี่ยนจากเบรกมือรุ่นคลาสสิกนะครับเป็นรุ่นที่สามารถนะต่อกรกับคู่แข่งได้นะครับเป็นเบรกมือออโต้นะก็ต้องรอลุ้นนะว่าพี่โตเราจะเอาใจสาวกในเมืองไทยมากน้อยแค่ไหน รุ่นนี้นะครับก็ถือว่ามีการปรับเพิ่มราคาแต่ราคาที่จะปรับขึ้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 ขึ้นนะครับเพราะว่ามีการเพิ่มฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็กล้องมองรอบคันมาให้ ส่วนเจเนเรชันใหม่จะมาช่วงไหนนะครับก็หลังจากที่ Hilux เปิดตัวได้ประมาณ 1 ปีนะในช่วงปลายปี 2026 เราน่าจะได้เห็นรถ รุ่นนี้มาในรุ่นใหม่นะครับเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์รุ่นเดิมนะ 2.4 ไม่ได้มีการปรับเพิ่มแรงม้านะ 150 ม้า 400 นิวตันเมตร มีเพียงการปรับให้ผ่าน Euro 5 นะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของระบบ DPF นะทำความสะอาดคราบเขม่าให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ก็ถือว่าโตโยต้าก็มีการปรับนะจุดนี้เพื่อที่จะเอามาแข่งขันในตลาด โดนแท้ง 300 และแท้ง 500 นะครับ เอาส่วนแบ่งในตลาดไปและร่วงลงมานะ หาก 2 รุ่นนั้นรวมกันก็ถือว่ามียอดจำหน่ายมากกว่าโตโยต้าแต่ก็ไม่ถึง 10 คันนะครับ รุ่นใหม่นี้นะแฟนๆก็จับตามองในส่วนของเบาะแถวที่ 3 ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนจากเบาะที่เอาห้อยแขวนไว้นะเป็นเบาะพับราบไหมก็ต้องรอลุ้นนะสำหรับสาวกโตโยต้าเจเนเรชันใหม่นี้นะครับแล้วแฟนนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ Toyota Fortuner นะครับรุ่น Leader G Leader G Plus นะครับที่จะมีการเพิ่มกล้องรอบคัน ส่วนราคาแฟนๆก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าจะมีการเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่สำหรับค่ายนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นนะรวมไปถึง Hilux นะครับเจเนเรชันใหม่ด้วยแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใต้คลิปนี้เลยยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ